สวัสดีค่ะ วันนี้จูก็จะมาแชร์เมนูมื้อเย็นนะคะ ที่จูทำทานเป็นประจำนะคะ สลับกับเมนูถั่วปั่นนะ ถ้าใครทำ ไอ เอฟ ก็ให้ทำทานเป็นมื้อเย็น หรือไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ก็ให้ทำทานเป็นมื้อเย็นเหมือนกันนะคะ ใครสะดวกทำทานมื้อไหนก็ให้ทำทานมื้อนั้นได้เลยนะคะ หรือจะทานสองมื้อสามมื้อก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของใครของมันเลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่จูใช้ลดน้ำหนักใน ยี่สิบแปด กิโลนะคะ ถ้าใครอยากลดน้ำหนักสนใจนะคะ ก็ให้กดติดตามกด Subscribe ให้จูได้นะคะ กดติดตามจูไว้เลยนะคะ จูจะมีเมนูดีๆมาแชร์ให้ดูประจำนะคะ แล้วก็มีเทคนิคดีๆที่ใช้กับตัวเองลดน้ำหนักมาได้ ยี่สิบแปด กิโลนะคะ อ่ะ ลองไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะ จูจะใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ จะเป็นห่อแบบนี้นะที่เมื่อวานนี้ที่จูพาไปซื้อนะคะ ใครจะใช้เป็นถั่วอะไรก็ได้นะคะ จะใช้เป็นถั่วแดงถั่วดำหรือว่าถั่วอะไรก็ได้นะ อ่า แต่ว่าจูเบื่อถั่วพวกนั้นแล้วไงจูก็เลยใช้ถั่วแบบนี้นะคะ ขอใช้แบบนี้เพราะว่าจูเองก็ชอบกินถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ มัน มันมีความอร่อยมากเลยนะ สำ- สำหรับ อ่า ความรู้สึกของจูนะ คือว่ากินแล้วมันไม่รู้สึกไม่เบื่อนะคะ จูก็จะนำมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนก็จะคนๆหน่อย ใครจะล้างก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าจูจะแช่เลยนะคะ เราค่อยมาล้างทีเดียวนะคะ ตอนที่เราจะนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าใครจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ ถ้าแช่แล้วนะคะ แล้วแต่เมนูของใครของมันนะคะ อันนี้ก็คือแช่เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะพองๆแบบนี้นะ สังเกตดูได้เลยนะคะ ให้สังเกตถั่วเราด้วยนะคะ เวลาที่เราแช่ถั่วเนี่ยว่ามันได้หรือไม่ได้นะ ก็ให้สังเกตว่าถั่วเขาพองตัวจากปกติไหมนะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ บางทีถั่วอาจจะไม่พองนะคะ ถ้าถั่วไม่พองมันจะทำให้เราอ่ะ บางทีอาจจะต้มไม่สุกนะคะ มันถั่วของเราอาจจะมีปัญหาได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะนานเกินนะคะ อ่ะ อันนี้จูก็จะนำมาล้างนะ นำมาล้างสังเกตว่าถ้าเราล้างได้ที่แล้วอ่ะ น้ำเขาจะใสนะคะ ล้างจนน้ำใสนะคะ แล้วก็นำมาดมดูนะคะ ว่ากลิ่นนะมัน มัน มันเหม็นๆหรือเปล่านะคะ ถ้ามันโอเคก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะนำผ้าขาวบางนะคะ มาชุบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะนำไปนึ่งนะคะ นำไปนึ่ง นึ่งก็ใช้เวลานึ่งไม่นานนะคะ ก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถั่วก็จะสุกพอดีเลยนะคะ เราก็จะแหวกแหวกแหวกตรงกลางนะคะ เพื่อให้ถั่วของเราเนี่ยสุกทั่วถึงกันนะคะ เพื่อความร้อนตรงกลางจะได้ซึมเข้ามาได้นะคะ มันจะได้สุกง่ายๆ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เขาจะเริ่มพองตัวแบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่า จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ใครจะนำไปปั่นหรือว่าจะไปทำเมนูไหนๆก็ได้นะคะ อ่า จูก็จะใช้มะเขือเทศนะคะ วันนี้จะเป็นสลัดนะคะ สลัดถั่วนะคะ ใช้มะเขือเทศจูจะขออนุญาตหั่นใหญ่ๆนะคะ นี่จะเป็นมันแก้วนะคะ หั่นใหญ่ๆเพราะว่าจูจะใช้ อ่า ส้อมนะคะ ใส่ ใช้ส้อมจิ้มเอานะคะ ใครจะหั่นเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ จูก็จะมาใส่ชามนะคะ ใส่ ใส่อ่างผสมนะคะ อ่า วันนี้ก็จะใส่ถั่วลงไปสักประมาณเจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ เจ็ดช้อนโต๊ะ จูคิดว่าอิ่มแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ ก็คิดว่าพอดีนะคะ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่มันแก้วเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าชอบผักอันไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ อ่า วันนี้จูจะใช้เป็น อ่า โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต plain นะคะ ก็คือไม่ผสมอะไรเป็นแบบว่ารสธรรมชาตินะคะ รสธรรมชาติเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้จะเป็นสลัดครีมนะคะ ใช้โยเกิร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็น apple cider vinegar นะคะ vinegar ก็แปลว่าน้ำส้มนะคะ อันนี้จะใช้เป็น อ่า เหมือนกับว่าให้รสเปรี้ยวนะคะ ให้รสเปรี้ยว อันนี้จูชอบ อ่า ใช้เอามาผสมน้ำสลัดนะคะ ที่จูทำกินประจำนะคะ จูจะใช้แบบใส่กับข้าวใส่ในอาหารแบบหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ก็จะอร่อยมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็นเกลือดำนะคะ เกลือดำจูใช้ทำทุกเมนูเลยนะคะ จะใส่ประมาณสามหยิบมือนะคะ สามหยิบมือก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่มัสตาร์ดนะคะ มัสตาร์ด ใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่มัสตาร์ดเนี่ยมัน มันก็จะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวจูชอบมัสตาร์ดนะคะ ใครจะจะใครจะใส่ อ่า ใส่พริกไทยดำนะคะ ใส่พริกไทยดำก็ได้เลยนะคะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ แล้วก็คนๆนะ แล้วก็มาชิมดูนะคะ มาชิมดู อันนี้มันเป็นแบบสลัดง่ายๆเลย basic เลยนะคะ basic ที่ทำได้ง่ายๆ แป๊บเดียวได้ทานเลยนะคะ ซึ่งเมนูนี้มันอยู่ท้องแล้วก็เบาท้องมากๆเลยนะคะ แป๊บเดียวก็ย่อยแล้วนะคะ ใครจะใส่ถั่วหลากหลายกว่านี้ก็ได้นะคะ อ่า เหมือนอย่างที่จูบอกตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละค่ะว่าจูเบื่อแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบนี้เอานะคะ เราก็ค่อยๆปรุงนะคะ เพิ่มเพิ่มเอานะคะ ถ้าใครไม่ชอบเข้มข้นก็ลองชิมดูนะคะ อ่า ก็จะเป็นนี่เลย สีนี่แหละนะคะ เป็นมัสตาร์ดนะคะ ซื้อมาจากที่ไหน ซื้อมาจากที่โลตัสนะคะ ราคาก็ประมาณหกสิบสี่บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า คิดว่าไม่เปรี้ยวจูก็จะใส่ apple cider อีกนะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวกินไม่ได้เอานะคะ ก็คนๆหน่อยนะคะ ก็ชิมค่ะ ชิม ชิมเอานะคะ ว่าเราชอบรสแบบไหนนะคะ ก็พยายามอย่าใส่อะไรเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้ามันกินไม่ได้มันก็จะแก้ยากนะคะ อ่า จูก็จะโรยถั่วข้างบนหน่อยนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความอร่อยนะคะ ไม่อยากให้มันติดครีมมี่เท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะโรยนิดนึงเพื่อตกแต่งหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ ใส่ไข่ต้มนิดนึง ส่วนใหญ่เวลากินสลัดแบบนี้จูจะไม่ค่อยใส่ไข่นะคะ จูจะไม่ชอบกินคาวนะคะ ก็ตกแต่งด้วย ผักชีนิดนึงนะคะ on top ด้วยผักชีนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ